สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาแนะนำวิธีการแปรงฟัน อย่างถูกวิธีนะคะ ให้เป็นระบบ ด้วยกัน 25 จุด
คุณหมอปาน ทันตแพทย์หญิงปัญญดาเดชเดโช มาทำความรู้จักฟันแท้กันเถอะ
มารู้จักกันก่อนค่ะว่าฟันแท้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกัน ก็คือจะมีฟันหน้า ฟันกรามน้อย แล้วก็ฟันกรามใหญ่ค่ะ ซึ่งแต่ละกลุ่มนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น3ด้าน ด้านนอก หรือว่าด้านแก้มนะคะ ด้านที่2ก็คือด้านในหรือว่าด้านลิ้น แล้วก็ด้านที่3ก็คือด้านบดเคี้ยวค่ะ
อุปกรณ์สำหรับการแปรงฟัน
โดยอุปกรณ์ในการแปรงฟันของเรานะคะ ก็จะประกอบด้วยแปรงสีฟันนะคะ ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์แล้วก็ขวดน้ำหรือว่าแก้วน้ำค่ะ ซึ่งการแปรงฟันในเด็กที่มีอายุ 6 ปีขึ้นไปนะคะ หมอก็จะแนะนำให้แปรงด้วยยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ค่ะ ซึ่งเป็นสารป้องกันฟันผุแล้วก็วิธีการบีบยาสีฟันนะคะ ก็จะแนะนำให้บีบเต็มความยาวแปรงค่ะ
มาเรียนรู้วิธีการแปรงฟันกันค่ะ
โดยวิธีการแปรงฟันนะคะ เราก็จะ เริ่มจากด้านแก้มเนาะ โดยเราจะวางแปรงนะคะ 45 องศาเข้าหาขอบเหงือกนะคะ ด้านบนเนาะก็จะเอียงแปรงเข้าหาขอบเหงือกบน ด้านล่างเราก็จะเอียงแปรงเข้าหาขอบเหงือกล่างนะคะ ขยับสั้นๆทีละ 1-2 ซี่จำนวน 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 แล้วก็ปัดลงนะคะทำซ้ำแบบนี้ในทุกๆด้านนะคะ ทุกซี่ จำนวน3 ครั้งด้วยกันในแต่ละตำแหน่ง
เกร็ดความรู้เรื่องการแปรงฟัน การแปรงฟันมีวัตถุประสงค์เพื่อทำความสะอาดช่องปาก ขจัดเศษอาหารตกค้าง กำจัดและควบคุมคราบจุลินทรีย์บนผิวฟัน ทำให้รู้สึกปากสะอาดสดชื่น การแปรงฟันอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นวิธีการป้องกันโรคฟันผุและเหงือกอักเสบที่ได้ผลดีที่สุด และง่ายที่สุด โดยใช้หลักการแปรงฟันแบบ 222 มาเริ่มแปรงฟันกันเลยค่ะ จุดที่ 1 ฟันกรามบนขวาด้านนอก จุดที่ 2 ฟันกรามน้อยบนขวาด้านนอก จุดที่ 3 ฟันหน้าบนด้านนอก จุดที่ 4 ฟันกรามน้อยบนซ้ายด้านนอก จุดที่ 5 ฟันกรามบนซ้ายด้านนอก จุดที่ 6 ฟันกรามบนซ้ายด้านใน จุดที่ 7 ฟันกรามน้อยบนซ้ายด้านใน จุดที่ 8 ฟันหน้าบนด้านใน จุดที่ 9 ฟันกรามน้อยบนซ้ายด้านใน จุดที่ 10 ฟันกรามบนซ้ายด้านใน จุดที่ 11 ฟันกรามล่างขวาด้านนอก จุดที่ 12 ฟันกรามน้อยล่างขวาด้านนอก จุดที่ 13 ฟันหน้าล่างด้านนอก จุดที่ 14 ฟันกรามน้อยล่างซ้ายด้านนอก จุดที่ 15 ฟันกรามล่างซ้ายด้านนอก จุดที่ 16 ฟันกรามล่างซ้ายด้านใน จุดที่ 17 ฟันกรามน้อยล่างซ้ายด้านใน จุดที่ 18 ฟันหน้าล่างด้านใน จุดที่ 19 ฟันกรามน้อยล่างขวาด้านใน จุดที่ 20 ฟันกรามล่างขวาด้านใน จุดที่ 21 ด้านบดเคี้ยวบนขวา จุดที่ 22 ด้านบดเคี้ยวบนซ้าย จุดที่ 23 ด้านบดเคี้ยวล่างขวา จุดที่ 24 ด้านบดเคี้ยวล่างซ้าย จุดที่ 25 ลิ้น เด็กๆ อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะคะ